thaithai Mouth to Mouth
ยังอยู่กับแป้งแล้วก็พี่แอมกันต่อเนื่องเลยนะจ๊ะโอ้โหตอนนี้พี่แอมขาทาง
ครับผม
Facebook Live ของเรามีการโหวตกันแบบดุเดือดมาก
เยอะเลยเหรอ
หลายท่านเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ทักทายไปยังพี่จีกากุลด้วยนะคะ เห็นข้อความบอกว่าโหวตงานเพลงมาแล้วบอกว่าชอบมากเลยที่แบบให้คนดูทางบ้านได้ร่วมสนุกโหวตเพลงแบบนี้เออบอกว่าชอบด้วยขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับผมอืม อืม ครับ
อ่ะย้ำกันเลยวันนี้นะคะ เรียกว่าพิเศษมากๆ เดี๋ยวเราจะมีโฟนอินพิเศษสำหรับศิลปินสาวสวยอย่างน้องกล้วยคอหอยโข่งนะคะ
ดูเวลาสิโอ้ได้อยู่นะ
ก็เลยอยากจะให้ ช่วงแรกแล้วนะอยากจะให้แฟนๆทางบ้านเนี่ยช่วยกันโหวตเพลงที่คุณอยากฟังของน้องกล้วยเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะจัดให้แบบสามเพลงรวดเลยนะคะ
ได้อยู่ ได้อยู่ ครับผม
เพลงแรกที่เปิดแน่ๆเนี่ยคือโสดผัวทิ้งเปิดแน่นอนนะคะ
อืม
และอีกสองงานเพลงเนี่ยช่วยโหวตมาหน่อยซิว่าอยากจะฟังเพลงไหน
ครับผม
ถ้าถามแป้งเนี่ยเลือกไม่ถูกพี่แอมเพราะว่าอยากฟังทุกเพลงเลย
ใช่ นะแต่เราก็มีคะแนนมีการจดคะแนนกันไว้ด้วยนะฮะตอนนี้
นะ อืม ค่ะ
ตอนนี้เพลงไหนนำสุดนะฮะ
ผัวทิ้งผัวทิ้ง
ผัวทิ้งนะครับ ผัวทิ้งนำสุดเลย
ค่ะ ใช
ผัวทิ้ง่ก็เป็นเพลงที่ตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ ล้านวิวแล้วนะฮะถือว่าเยอะเลยนะครับ
ใช่กระแสดีมาก
แต่ว่าเพลงใหม่ที่เราจะพูดถึงนะฮะ
ค่ะ
ลงไปแค่ สาม เดือนกว่าเท่านั้นเองก็
อืม
สิบสี่ ล้านวิวละ
ใช่นะคะ อยากฟังเพลงไหนคะผัวทิ้ง
ครับ
อยากมีสามีนะคะ เพลงสาบหรือว่าจะเป็นเพลงอื่นๆของน้องกล้วยนะคะ สามารถร่วมโหวตเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าทุกๆคะแนนโหวตเนี่ยทีมงานของเราจดเอาไว้ทุกๆคะแนนเสียงนะ
อืม
อืม
นะครับ ยังไงช่วยกันโหวตด้วยวันนี้นะฮะสำหรับกล้วยของหอยโข่งโดยเฉพาะเลยนะครับ
จ้า ถูกต้องนะคะ
นะครับอ่ะ Mouth to Mouth ครับวันนี้นะครับ
อ่ะ
เรื่องราวของความเซ็กซี่ของน้องธัญญ่าอาสยามนั่นเองนี่
โอ้โห จ้า เรียกว่าเป็นลูกทุ่งสาวแดนอีสานมหัศจรรย์นะฉายาน่ารักนะพี่แอมนะนะคะน้องธัญญ่าอาสยามนะคะ
ครับ
เห็นบอกว่าไปลองทำอะไรใหม่ๆกับการถ่ายแบบแนวสไตล์แบบลุคเซ็กซี่กันบ้างนะคะ ปกติเนี่ยน้องจะออกเป็นแนวลุคน่ารักหวานๆใสๆล่าสุดเห็นบอกว่าเป็นการถ่ายเซ็กซี่ครั้งแรก และส่วนตัวน้องเองเนี่ยบอกว่าโอ้โหมันโป๊ที่สุดในชีวิตหนูแล้วค่ะพี่จะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะเซ็กซี่ครั้งแรกธัญญ่าอาสยาม
อืม เออ นี่
นี่
นี่เลยนะฮะ
เป็นไงคะพี่แอม
โอ้โหคือดูขาวขึ้น
อ่า
เวลาถ่ายแล้วดูขาวขึ้นนี่
อ่า
<laughs> นะดูสวยขึ้น
ค่ะ
ดูชุดอะไรต่างๆนะดูผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ
อืมอืมอืม
ก็นี่เป็นครั้งแรกสำหรับการถ่ายเซ็กซี่ของน้องธัญญานั่นเองนะฮะใช้ได้นะ
ครั้งแรก ใช่ อืม
inner อะไรต่างๆรูปร่างอ่า
นะ แต่ก็ดูออกมาไม่ได้ไม่ได้เซ็กซี่มาออกเป็นสไตล์แบบสดใสมากกว่าเนาะเพราะว่า
ถูกต้อง อืม
เรื่องของแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่ได้โป๊มาก ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาถ่ายโป๊เยอะกว่านี้อีก
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเทียบอ่ะพี่แอมว่าดูกำลังดี
อ่า
ไม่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 เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่โป๊มากไปอ่ะใช่
ไม่โป๊มากอ่า
นะครับเหมาะสมกับวัยได้อยู่นะครับเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำหรับสาวอีสานนี่เขาเรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องธัญญ่า อาร์สยามเนี่ยนะมีโอกาสได้ลองทำอะไรใหม่ๆกับการถ่ายแบบลุคเซ็กซี่เป็นครั้งแรกในชีวิต
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเองก็มีผลงานมากมายนะ
อืม
ทั้งออกซิงเกิลเล่นละครเล่นหนัง แต่ว่าทุกผลงานเนี่ยก็ล้วนเป็นภาพของสาวน้อยหวานๆบ้านๆใสๆนั่นแหละที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ใช่
นี่คือเป็นการโชว์ลุคเปรี้ยวเซ็กซี่เป็นครั้งแรกเลยแหละเนาะ
ครั้งแรกเลยธัญญาบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าไม่เคยถ่ายแบบแนวนี้เลยค่ะ กังวลใจเหมือนกันว่าแฟนคลับแฟนเพลงเห็นแล้วจะว่ายังไงหรือเปล่านะคะ
อืม
แต่ก็ยอมรับแหละอาจจะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะแต่ก็อยากให้โอกาสตัวเองได้ลองทำงานใหม่ๆดูบ้างนะคะ
ครับ อืม
ส่วนตัวเนี่ยธัญญาเองก็มีการขออนุญาตคุณแม่แล้ว แล้วก็คุณแม่เองเนี่ยก็มาดูในขั้นตอนของการถ่ายทำด้วยเหมือนกัน
มี ไม่ใช่ไปกันแค่นิดหน่อยไงมีมี
อืม
ญาติญาติไปดูด้วยแหละไปควบคุมใช่ไหมเออ
เอาเหรอเหรอ เออ
ทั้งคุณแม่แล้วก็พี่ออฟเองเนี่ยก็เข้าใจนะครับ คือการทำงานเนี่ยยังไงเราก็เป็นคนเดิมเป็นธัญญ่าอาร์สยาม่ที่บ้านๆติดดินเหมือนเดิม
อืม ใช
ซึ่งหลังจากที่เราได้โพสต์รูปผลงานนี้ลงโซเชียลต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ชอบกันนะ
อืม
บางคนบอกไม่เห็นโป๊เลย แต่สำหรับหนูเนี่ยคือโป๊สุดๆแล้วในชีวิตที่เขาเคยถ่ายมา
อืม เออ <laughs> ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมด้วยนะครับก็ฝากผลงานของสาวอีสานคนนี้เอาไว้ด้วยอืม
อืม นี่น่าจะเป็นการถ่ายนะคะสำหรับเป็นสกู๊ปของเอ่อไทยรัฐนั่นเองนะคะ
อ๋อ
ที่น้องถ่ายไว้น่าจะเป็นเป็นลงปกด้วยนะเห็นเขาบอกนะ
แต่พี่ว่าดูก็ดูดีนะ
น่า
เออ
แสงเสริงอะไรสวยนะ
ดูถ่ายมาเนี่ยดูดูลุคนี้ดูเซ็กซี่ดูแพง
อ่ะดูแพงใช่ใช่นะคะ
อืม ไม่ได้ดูโป๊ดูแพง
อืม อืม ก็ถือว่าเป็นเป็นงานอีกแนวหนึ่งที่น้องบอกว่าเพิ่งจะเคยรับครั้งแรกด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายออกมาสวยมากๆเลยนะ
เดี๋ยวน้องก็ติดใจเดี๋ยว
ใช่ไหม <laughs> แฟนๆ
ก็ติดใจ
ถ้าเกิดคอมเมนต์ยังไงก็ลองพิมพ์เข้ามาละกันนะว่าลุคนี้ของธัญญาสยามเนี่ยสวยเซ็กซี่โดนใจหรือเปล่านะคะ
อ่า
ขอบคุณภาพประกอบด้วยนะคะ กับทาง Facebook ของน้องธัญญาอาสยามด้วยค่ะ
thaithai Mouth to Mouth